ทำตาที่ธีรพรคลินิกเข้าวันที่ แปด แล้วครับผม
ของผมมันจะเป็นเหมือนตกตกหลบชั้นนิดนึงก็อยากให้มันขึ้นมาเป็นสองชั้นชัดเจน
ก็ตอนนี้ครับก็ชั้นตาก็เห็นแบบว่าชัดๆคมๆเลยครับไม่บวมไม่ช้ำ
สวัสดีครับผมโบ๊ทธารานะครับผมก็วันนี้ครับอยู่ที่ธีรพรคลินิกครับแน่นอนฮะ ที่นี่เด่นเรื่องตาผมมาปรึกษาเรื่องตาโดยเฉพาะเลยครับก็คือของผมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องตาหลบชั้นตาไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากจะให้คุณหมอช่วยทำให้ตาชัดขึ้นมีชั้นมีความแบบว่า ชัดเจนขึ้นจะได้คมขึ้นจะได้แบบว่าถ่ายทอดอารมณ์ในการแสดงอะไรเงี้ยครับได้มากขึ้นแล้วก็เห็นพี่แพนฮะแบบว่าเขามาทำที่นี่ก็เลยรู้สึกแบบมั่นใจนะแล้วก็ด้วยความที่แผลก็เล็กแล้วก็สามารถไปใช้ชีวิตหรือว่าไปทำงานต่อได้เลยก็บวกกับชื่อเสียงของธีรพรที่แบบว่าสั่งสมมานานในด้านนี้เลยครับก็ชั้นตาที่อยากได้ก็เนี่ยครับผมผมมันจะเป็นเหมือนตกตกหลบชั้นนิดนึงก็อยากให้มันขึ้นมาเป็นสองชั้นชัดเจนครับแล้วก็ทำให้มันสมดุลกันทั้งสองทั้งสองข้างให้แบบว่ามีความสวยงามมากขึ้นครับไม่ได้อยากไปทางแบบให้ตามันดูหวานดูอะไรอย่างนี้จนเกินไปอยากให้ยังยังคงเป็นผมอยู่แล้วก็มีความหล่อขึ้นคมขึ้นครับเวลาถ่ายทอดอารมณ์ทางการแสดงเนี่ยมันจะได้แบบชัดเจนขึ้นครับผม
ครับผมตอนนี้ก็เพิ่งทำตาเสร็จนะครับก็เป็นแบบที่ คิดที่ชอบเอาไว้เลยครับก็ ใช้เวลาไม่นานครับแล้วก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรครับผมเพลินๆครับครับผมแล้วในการทำก็จะใช้กล้องแบบพี่แพนเค้กด้วยครับ การทำนี้ก็ละเอียดเนียบมากเลยครับผมก็ตอนนี้ครับก็ชั้นตาก็เห็นแบบว่าชัดๆคมๆเลยครับไม่บวมไม่ช้ำ หล่อเลย
สวัสดีครับผมโบ๊ทธารานะครับวันนี้ก็มางานแถลงข่าวงานบอลช่องครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีครับหลังจากที่ได้ไปทำหล่อฮะทำตาที่ธีรพรคลินิกวันนี้เข้าวันที่ แปด แล้วครับผมก็นี่แหละฮะอย่างที่เห็นเลย มาร่วมงานมาทำงานได้เลยนะครับผมก็อย่างที่เห็นฮะไว้ใจธีรพรคลินิกเขาได้เลยครับ เสร็จสิ้นกันไปแล้วครับกับงานครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีงานบอลช่อง สาม ครับผมก็ผมอยู่สีฟ้าฮะอยู่กับพี่บอยปกรณ์ครับผมเป็นคู่แข่งกับสีพีชก็ได้แบ่งทีมแบ่งอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามวันนี้แล้วก็รวมถึงวันจริงด้วยคือวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมที่สนามสุวัฒนาศัยนะครับเนี่ยก็ไปหาบัตรแล้วก็มาเชียร์กันเยอะๆนะครับผม